ครับ สวัสดีครับ ปะกันแล้วครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาที่บ้านสวนเหมือนเดิมนะครับ แล้วนี่ แดดร้อนมากนะครับ ก็ พอดีจะได้ ทำหัวนะครับทำรั้วนะครับ หัวตั้งฝั่งนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตะวามาแล้วครับ แต่บ่ได้ทายนะครับ วันนี้ก็ มันมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ก็มาถ่ายอัปเดตบรรยากาศบ้านสวนให้ทุกคนได้ ดูกันสักหน่อยนะครับ ก็กำเดียวไปดูนะครับว่า จะใจอะไรอย่างนะครับ ในการล้อมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ ถ้าชอบจะได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่า เขาจะ ทำหัวแบบไหนนะครับ และใจวัสดุ อุปกรณ์อย่างห้องนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ บรรยากาศนะครับ บ้านจะอยู่ พุ่นนะครับ ทางนี้จะเป็นหน้าบ้านนะครับ ถนนหน้าบ้านนะครับ แต่เขาจะทำ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทำฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้ขึ้นไปบนดอยพุ่นนะครับ ไปบนดอยพุ่นก่อนนะครับ เพราะว่า หัวมันก็ผุพังหมดแล้วนะครับ มันเป็นหัว ของเจ้าเก่าเปิ่นนะครับ มาดูนะครับ วัสดุที่จะใช้ในการทำนะครับ ก็จะเป็นเสาสำเร็จแบบนี้นะครับ นี่นะครับเสาสำเร็จซื้อมาแบบสำเร็จแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นห้องว่าเสาอัดแรงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสำเร็จมาอีเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นประมาณสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ รูปร่าง แล้วก็เปิดจะฝัง เหล็กมาฮื้อนะครับ เพื่อเราจะเอายึดกับ ตะข่ายหรือว่าลวดหนามนะครับ ฝังเหล็กมืออยู่5 จุด นะครับ และไส้ในก็จะเห็นชัดนะครับ มี3 เส้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สนนราคาตกอยู่ ต้นละ100 บาทนะครับ เขาจะใจระยะห่างของเสาแต่ละต้นนี่คือ2 เมตร 50นะครับ ระหว่างเสานะครับ ระหว่างเสาต้นนี้ไปหาต้นนั่นนะครับ ระยะห่างคือ2 เมตร 50นะครับ นี่นะครับหลุม นี่นะครับหลุมได้ขุดไว้แต่ว่าแล้วนะครับ ก็ได้ใจไอ ตัวกระแทกดินนะครับขุดก็ง่ายหน่อยครับ นี่นะครับ ได้ทำการ ดึงเจียกนะครับ ดึงเจียกให้เป็น เขตเป็นแนวโดยตรงแล้วนะครับ จากลักโฉนดลักโฉนดนะครับลัก ปูนนะครับ บนปูนนะครับ แล้วก็ดึงมาถึงหลักโฉนด หลักนี่นะครับ ขึงเจือกนะครับ ขึงเจือกมาให้มันเป็นแนวตรงนะครับ แล้วเราก็จัดการขุด เสาตามนั้นนะครับ เพื่อที่ จะได้มาตรฐานนะครับ จะได้บ่ต้องเบี่ยงไปตังใดนะครับ บ่ต้องล้ำไปตังของเปิ้น บ่ต้องนี่นะครับ จะหื้อมันตรงไปเลยนะครับ ตรงกับเขตไปเลยนะครับ เขตตรงตามหลักไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ขุดหลุมหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เอาปูนนะครับ รองก้นหลุมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอแป๊บนึงนะฮะ แล้วก็เราก็จะจัดการวางเสากันนะครับ นี่นะครับ เสาก็แบกมาเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนวัสดุตี้เฮาจะใจ๊ล้อมนั่นเป๋นอะหยัง เดี๋ยวเฮาก็มาดูกั๋นกำนะครับ ตอนตี้เฮาจะล้อมนะครับ ตอนนี้เฮาได้ทำการปักเสาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปักเสาหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสานะครับ เหลือขึงตาข่ายนะครับ คิดว่าวันนี้คงบ่ตันนะครับ อาจจะต้องเป๋นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะได้เดี๋ยวไปดูผลงานก่อนครับ วันนี้ เสานะครับ เสาฝังประมาณนี้นะครับ เอาปูนเทนะครับ แล้วก็ฝังนะครับ แล้วก็จักด้ายนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปบนดอยนะครับ สุดวิดนะครับ เพื่อนๆ ลองเล็งดูนะครับ ว่ามันจะมีต้นไหนบ่ตรงพ่องนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ สุดวิดนะครับ นี่ แล้วก็ตังนี้นะครับ ตังนี้อาจจะมืดๆ หน่อยนะครับ เพราะว่า นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มันเย็นแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็คงบ่ตันแล้วนะครับ ขึงตาข่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ปูนตี้เฮาเทเสานะครับ มันแห้งบ่ตันครับ มันยังบ่แห้งเตื้อนะครับ ถ้าเฮาขึงตาข่าย มันก็จะมีการโยกเยกนะครับ มันก็อาจจะเสียทรงเสียศูนย์ไปพ่องนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝังเสาแล้วก็เทปูนนะครับ ก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้มันคงจะแห้งนะครับ พรุ่งนี้มันคงจะแห้ง เพราะว่าเฮาใจ๊ปอร์ตแลนด์นะครับ ปูนโครงสร้างนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะเต้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเขาจะขึงตาข่ายแบบใดนะครับ ผมก็บ่เคยกำเตื้อนะครับ ตาข่ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ
จะหื้อมันยิงใก้ก้นมัน เป็นคนอย่างมั่ว
กั๋วก้าอั้น
กั๋วอ่ะ อ้าปากห้ามถ่ายก้อย คนเหนือต้องอ้าปาก
ก็ถ่ายต๋อนอ้าปากกว้างๆ น่ะกะ มันจะได้ฮู้ อ๋อ มดนี่เป๋นเห็นจัดนักแล้วฮะ
โอ้ย ถ่ายต๋อนดึงนี่ เอ้า นี่แหละ ถ่ายแรงดึงสูง
อ๋อ เปิ้นมีเหล็ก แป๋งเหล็กหื้อพร้อมเนาะ เสาที่นั่นเนาะ
ตามาโดนนี่ก็ไปบ่ำ นักแท้
อันนี้จะ
มีแล้วก็ไอ้หนึ่ง
นี่ก็ วันนั้นภูมิหูไปเปิด ตีนหูสองสามกำมัน คนนี้ก็มันอยู่อ่ะ
โอ้ ถ้ามันอยู่ก็มันจึงอยู่ต๋ามปากมันนั่นนัว
จะออกเนอะ
หมอกะ
เอาไปเจียนเนาะ
เอากำเจียน
ปล่อยจอมไปครับ ผม ปะกั๋นในวันตี้ 2 แล้วครับ เอ้ย วันตี้ 3 ครับ จะวันตี้ 2 อะ <laughs> วันตี้ 3 นะครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับ ต๋อนนี้ขึงลวด ขึงหยัง ขึงตาข่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต๋อนจะขึงก็ฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตาข่ายแบบนี้บ่เกยทำมาก่อนนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ จะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป๋นตาข่าย เปิ้นฮ้องว่าตาข่ายถักปมนะครับ นี่ซื้อมาม้วนนึ่งมี 30 เมตรนะครับ จะติ๊กอยู่นี่พอดีนะครับ ก็แสดงว่า 30 เมตรเต็มอยู่นะครับ จากตี้นี่ขึ้นไปก็จะเป๋นลวดหนามนะครับ ลวดหนามขึ้นไปประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ เกือบ 20 เมตรนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ โอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ ต๋าก็ได้ดังใจ๋นะครับ น่าจะ 10 คูณ 10 นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อย อันนี้นะครับ ก๋านทำรั้วตาข่าย ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคอยู่ ก็สนนราคาแล้วก็เป๋นฮั้วตี้ราคาประหยัดอยู่นะครับ ก็ต้องดูอายุก๋านใจ๊งานเหมือนกั๋นว่าจะทนทานกี่ปี๋นะครับ นะครับท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็เป็น คลิปต่อเนื่องนะครับ คลิปต่อเนื่องบ้านสวนนะครับทำรั้วบ้านสวน ก็ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงตัวอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปย่ำอย่างต่อเดี๋ยวก็ไปติดตามดูกันนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ